โลกฟุตบอลต่างร่วมไว้อาลัย ชะตาชีวิตที่มัน ตัดสินเพียงเสี้ยววินาที กับการจากไปของดิโอโก้ โชต้ากองหน้าทีมชาติโปรตุเกสและของสโมสรลิเวอร์พูลพร้อมกับน้องชายอังเดรซินวา ในอุบัติเหตุรถยนต์ที่ส่งผลให้ทั้งคู่เสียชีวิต วงการฟุตบอลทั่วโลกต่างร่วมแสดงความเสียใจครับกับการ จากไปอย่างไม่มีวันกลับ กับเหตุสะเทือนใจสะเทือนอารมณ์ครั้งนี้วันนี้เราได้เห็นเลยครับแม้การแข่งขันมันจะ เคยดุเดือดมากแค่ไหนก็ตามแต่พอถึงเวลาแห่งความสูญเสีย เวลาแห่งความเศร้าใจทุกคนพร้อมจะ ร่วมแสดงความไว้อาลัยเสมอ เพราะฟุตบอลครับ มันคง ไม่สำคัญมากไปกว่าชีวิตคนคนหนึ่ง ก่อนอื่นครับทุกคนผมฝากกดไลค์กดแชร์และก็กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้กับทีมงานของคอนเนอร์ด้วย ทุกคนครับชีวิตของคนเราไม่น่าเชื่อจริงๆครับว่า มันจะมีวันนี้ได้อีกสักกี่วัน แม้มันจะเป็นวันที่สดใสครับนี่เป็นวันที่สดใสวันที่รุ่งโรจน์ แต่เราไม่รู้เลยครับ ว่าเมื่อไหร่เราจะไม่มีวันพรุ่งนี้อีกต่อไป พูดก็พูดไปครับฤดูกาล 2024-25 หรือเอาเฉพาะ 2025 ก็ได้ นี่นับเป็นปีที่ดีเหลือเกินครับสำหรับดิโอโก้ โชต้า กับสโมสรลิเวอร์พูล เขาสามารถบรรลุเป้าหมายสูงสุดนั่นคือการเป็นแชมป์พรีเมียร์ลีก สมัยแรกกับทีมได้สำเร็จ และนี่ถือเป็น trophy ที่ยิ่งใหญ่ที่สุดครับในชีวิตนักเตะของดิโอโก้ โชต้าแล้วก็ว่าได้ นอกจากนั้นในนามทีมชาติเขายังช่วยโปรตุเกส คว้าแชมป์ยูฟ่าเนชั่นลีกได้เป็นสมัยที่2ในชีวิตครอบครัวโชต้าก็สุดแสนจะมีความสุข เขาเป็นคุณพ่อของลูกน้อยๆ3คน และภรรยารูเตคาโดโซที่คบกันมา13ปีครับ แต่ที่มันโอ้โห เศร้าเสียใจและก็สะเทือนใจคือทั้งคู่เพิ่งเข้าพิธีวิวาไปเมื่อ10วันที่แล้วเองครับ10วันที่แล้วเอง ชีวิตนักเตะชีวิตค้าแข้งกำลังอยู่ในจุดพีคด้วยอายุ28ปีสภาพร่างกาย หลังจากได้พักฤดูกาลก็กลับมาสมบูรณ์ ชีวิตส่วนตัวก็ประสบความสำเร็จมีความสุข แต่สิ่งที่ไม่คาดคิดชะตาชีวิตของดิโอโก้ โชต้า สิ้นสุดลงเพียง1สัปดาห์ก่อน1สัปดาห์ ที่เขาจะเดินทางมารายงานตัวกับสโมสรลิเวอร์พูลด้วยซ้ำ ดิโอโก้ โชต้าทำการผ่าตัดบริเวณปอดครับทุกคนปกติเขาก็จะนั่งเครื่องบินมารายงานตัวจากโปรตุเกสมาที่อังกฤษว่าที่แอนฟิลด์ แต่พอได้รับการผ่าตัดปอดซึ่งกำลังอยู่ในช่วงพักฟื้นให้หายขาด 100% แพทย์ที่ดูแลเคสของโชต้าเนี่ยก็ให้คำแนะนำก็ว่า ตัวเขาเนี่ยไม่ควรนั่งเครื่องบินก่อนนะในช่วงนี้งดการเดินทางด้วยการบินไปก่อนเพราะว่ามันอาจจะส่งผลต่อปอด ควรใช้การเดินทางแบบอื่นไปพลางๆ ก่อนจะหายขาด 100% และนั่นแหละครับมันคือเหมือนกับเป็นจุดเปลี่ยนชะตาชีวิตมันคือเหตุผลที่โชต้าจำเป็นต้องเดินทางกลับอังกฤษจากโปรตุเกสนะครับเพื่อเข้าแคมป์เก็บตัวกับทีมสโมสรลิเวอร์พูล โดยการขับรถยนต์เลยครับก็ไปกันกับน้องชายอังเดซินวา ที่อายุน้อยกว่าโชต้าใน4ปี เช้ามืดวันที่3กรกฎาคมบริเวณทางหลวง A53 เขตเทศบาลปาลาซิโอส เดซานาเบรียประเทศสเปนมีพลเมืองดีโทรด่วนแจ้งกับทางหลวงครับว่ามีรถแลมโบกินีเกิดอุบัติเหตุข้างทางมีรถแลมโบกินีเกิดอุบัติเหตุบริเวณข้างทางไฟลุกท่วมทั้งคันและมีผู้เสียชีวิตทันที2รายในที่เกิดเหตุ หลังจากนั้น 10 นาฬิกาตามเวลาประเทศไทยครับ สื่อฝั่งสเปนอย่างมาก้าก็ได้เปิดเผยจากกรมตำรวจ ว่าผู้เสียชีวิตในเหตุการณ์ดังกล่าวคือเดียโก้โชตาและน้องชายอังเดรซินวาตามรายงานของพยานผู้พบเห็นเหตุการณ์ครับรถของทั้งคู่เนี่ย เกิดยางระเบิดและเสียหลักพุ่งลงข้างทางครับไม่สามารถควบคุมรถได้ ส่งผลให้เกิดอุบัติเหตุอันน่าสลดครั้งนี้ เมื่อได้รับการยืนยันทั่วทั้งโลกต่างไว้อาลัยกับการจากไปของทั้งคู่ครับ นักเตะหลายคนไม่ว่าจะเป็นเพื่อนร่วมสโมสรลิเวอร์พูลเพื่อนร่วมทีมชาติเพื่อนที่เคยร่วมค้าแข่งอยู่ในอาชีพ โพสต์แสดงความอาลัยกับการจากไปอย่างไม่มีวันกลับ ของทั้งเดียโก้โชต้าและน้องชายของเขา สโมสรลิเวอร์พูลตัดสินใจครับ retire เสื้อหมายเลข 20 ของเดียโก้โชต้าอย่างเป็นทางการหลังจากนี้ตราบเท่าที่ยังมีสโมสร เดียโก้โชต้าคือคนสุดท้ายที่จะสวมเสื้อหมายเลข 20 นี้ ไว้อาลัยแด่การจากไป และเขาจะเป็นตำนานของสโมสรลิเวอร์พูลตลอดไปครับทุกคน นี่แหละครับชีวิตเราไม่รู้เลยครับว่า เราจะมีวันพรุ่งนี้หรือเปล่าเพราะฉะนั้นบางทีครับนอกเหนือจากการ เฝ้ามองอนาคตวางแผนอนาคต ความสุขณปัจจุบันนี้ครับ บางทีมันก็เป็นสิ่งที่เรามองข้ามไม่ได้ เพราะเราไม่รู้เลยครับว่า เราจะมีวันพรุ่งนี้ ได้อีกสักกี่วันครับ